สวัสดีครับวันนี้ มีดีทุกเวลาชาแนลครับ วันนี้ก็ มาทำบุญนะครับ กับ ครูบาอาจารย์นะครับ วันนี้เรามาถึง จังหวัด อุทัยธานี นะครับแล้วเรามาดูกันว่าที่ผมมามีอะไรกันบ้างนะครับเรามาดูกันเลย นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น ที่เก็บ พระเก่าๆนะครับแล้วก็เกจิอาจารย์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อปาน พระครูอุทัยธรรมโกศลหลวงพ่อตี กรเอี่ยมนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ ครับผม วันนี้มาแบบแนว บุญบุญหน่อยนะครับ ก็เป็นห้อง เป็นคล้ายๆศาลาการเปลี่ยนที่ เก็บพระประธานนะครับ ต่างๆ สร้างไว้นะครับ นี่ก็คือพระ นาคปกนะครับ นี่ก็ พระเราเล็กสังฆจายนะครับพระปางสมาธินะครับก็มีอีกหลายองค์ นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะพาเข้ามาดู นี่ประตูไม้สัก นะครับ มาเรามาดูกัน นี่ก็จะเป็น ลักษณะทาง กายภาพนะครับ หรือแผนที่นะครับก็จะมีเขาอยู่ตรงกลาง นะครับ เขา นี่คือจะเป็นแนวเขายาวลงมาเลยนะครับ จุดที่เราอยู่นี่ก็คือเขาที่เราเห็นเนี่ยครับก็จะเป็น จุดที่ตั้งวัดสแกกังนะครับก็คือตรงที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็บริเวณโดยรอบนะครับ ครับ ตรงนี้เขาจะบอกเขียนไว้ว่า แบบจำลองเขาสแกกังนะครับเรามาดูกันรอบๆก่อนนะครับ นี่ฮะทางลง ปั๊บ จะเห็นได้นะครับทางลงปุ๊บเนี่ยเส้นเนี่ยนะครับปึ๊บไหลขึ้นไปไหลขึ้นไป ปุ๊บนี่สแกกลางนี่จุดที่เราอยู่คือตรงนี้นะครับ โอ้ก็ มันจะยาวตามแนวเขานะครับ นี่ก็คือ เรามาดูเรื่อยๆนะครับปุ๊บ อุทัยธานีนะ เขามีอะไรบ้างนะครับเรามาดูนะครับ นี่ บุคคลสำคัญของจังหวัดอุทัยธานีนะครับมีเยอะมาก นะฮะ เนี่ย คนตีหลวงวิจิตรวาทการเนี่ยชื่อเนี้ยผมได้ยิน นะครับ ชื่อนี้ผมก็ได้ยิน นะครับเจ้าพระยาพระคลังหนนะครับ ชื่อนี้ผมก็ได้ยินนะครับ ชื่อนี้ก็ได้ยินนะครับ หลายๆท่านนะครับ มาดูตัวนี้อีกนะครับ นี่ นะครับ อันนี้จนถึงปัจจุบันนะครับ ปัจจุบัน นี่ครับปัจจุบันนะครับร10นะครับ นี่คือปัจจุบัน นะครับอันนี้อัปเดตปัจจุบันนะครับ ตามลำดับนะครับ อันนี้ พระบรมชนก มหาชนกสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกนะครับ ก็ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนดีนะครับ ก็สวยนะครับสวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับ อันนี้ก็มาฝากกันนะครับมาฝากกันใครแวะมาก็มาเนาะ แวะมาภาพอดีตนะครับ นี่ภาพในอดีตนะครับ ระฆัง อันนี้ก็ยังอยู่นะปัจจุบันเนี่ย ยังอยู่นะครับ นะใครผ่านไปผ่านมาที่อุทัยนะครับก็แวะมาดูนะครับ ใกล้ๆกรุงเทพนะครับใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆนะครับใกล้นิดเดียวเองนะครับ อันนี้ก็ นี่เลย วันนี้ก็ทาง ผมนะครับก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ นะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ติดตามนะครับ เราจะมีอะไรที่ดีๆ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับโปรดติดตามนะครับในช่อง มีดีทุกเวลา ชาแนล อย่าลืมกด Subscribe นะครับ